ไฟไหม้รถไฟไหม้รถ พี่ อ่าถ่ายรูป ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้รถ
นี่แหละค่ะขณะพลเมืองดีที่ขับรถตามหลังรถทัวร์โดยสารนะคะก็มองไปเห็นแสงเพลิงได้ลุกไหม้บริเวณห้องเครื่องท้ายรถค่ะก็เลยรีบขับรถตามมาโบกให้จอดทั้งบีบแตรส่งสัญญาณนะคะกว่ารถทัวร์จะหาจังหวะจอดได้ก็ทำเอาลุ้นระทึกกันเลยทีเดียวค่ะ
บอกบอก บอกมือ
ฮะ
บอกมือแต่เขา
ไฟไหม้รถ โอ้น่ากลัวมากๆเลยครับ ไฟไหม้รถทัวร์ครับ สีเลยลูกพี่สีเลย ผู้โดยสารต้องปลอดภัยดีครับผม
เคราะห์ดีนะคะที่ผู้โดยสารปลอดภัยทุกคนและก็ขอชื่นชมพลเมืองดีที่เป็นคนช่างสังเกตและรีบแจ้งเหตุก่อนจะเกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะได้นำมาแชร์พร้อมข้อความระบุรถทัวร์ไฟไหม้ดูไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์และก็เพื่อเตือนสติเจ้าของรถทัวร์รวมทั้งคนขับให้เช็ครถก่อนออกเดินทางเพราะไม่อยากให้เกิดโศกนาฏกรรมมีผู้เสียชีวิตซ้ำรอยความสูญเสียจำนวนมากค่ะโดยเหตุการณ์นี้นะคะก็ถือเป็นเรื่องสะท้อนคุณภาพชีวิตคนไทยจริงๆค่ะคดีรถบัสทัศนศึกษาไฟไหม้ยังไม่ทันได้ปิดคดีเลยค่ะก็มีคนไปเห็นรถทัวร์โดยสารมีไฟไหม้ที่ห้องเครื่องหลังรถก่อนที่พลเมืองดีนะคะที่ขับตามหลังจะเร่งเครื่องและบีบแตรส่งสัญญาณซึ่งคนขับค่ะก็รีบหาที่จอดแล้วนำถังดับเพลิงมาดับไฟที่ลุกไหม้ได้ทันเวลาเคราะห์ดีนะคะที่ไฟไม่ลุกลามและผู้โดยสารทุกคนก็ปลอดภัยค่ะหลังคลิปถูกแชร์ไปนะคะชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความเห็นมากมายค่ะซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็ชื่นชมและขอบคุณพลเมืองดีที่เขาเป็นคนช่างสังเกตบางคนก็บอกว่าผู้โดยสารเหมือนไม่ค่อยตกใจเพราะดูจากการค่อยๆก้าวขาลงทีละก้าวถ้าไฟลามเข้าถังน้ำมันก็ไม่อยากจะคิดเลยค่ะ คลิปนี้ก็นำมาเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะซึ่งเมื่อวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาค่ะรถทัวร์บริษัทนี้นะคะก็ได้เกิดไฟไหม้บริเวณห้องเครื่องเช่นเดียวกันค่ะซึ่งทางบริษัทนะคะก็บอกว่าเกิดจากไฟไหม้น้ำมันเทอร์โบค่ะซึ่งคนขับก็ได้มีการจอดและแก้ไขก่อนจะนำผู้โดยสารส่งถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ